ครับผมครับสวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม Soulmask นะครับผมใน part ที่3นะครับผม งงสิครับผมไม่คิดว่าจะเล่นต่อใช่ไหมล่ะเฮ้ยยังไงผมก็ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับผมว่าเวอร์ชันเกมที่ผมเล่นอยู่นี่นะครับผมเป็นเวอร์ชัน demo นะครับผมไม่ใช่ตัวเต็มนะครับผม โอเคเฮ้ยนี่ครับผมคนงานที่ผมจับมาครับผมเมื่อ part ที่แล้วตอนนี้ผมออกคำสั่งให้เขาเก็บนี่พวกไม้พวกไฟเบอร์อะไรต่างๆนะครับผมโอ้โหเก็บได้เยอะด้วยนะเนี่ยทำเล่นไปมีผลงานนะเราเนี่ยโอเคครับผมมาเก็บเข้าตัวกันเลย ปุ๊บรู้สึกว่าในเวอร์ชัน demo นี่นะครับผมก็จะมีการจำกัดการเล่นด้วยนะครับผมไม่มั่นใจว่ามันจะเล่นได้ถึงเมื่อไหร่นะก็คือถ้าเล่นได้ถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละครับผมก็เลิกเล่นไปเล่นเกมใหม่ครับผม โอเคปั๊บแล้วก็นี่เอาของที่ คนงานเราฟาร์มมานะครับผมเก็บใส่กล่องให้หมดเลยโอเคนี่แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผมมีประโยชน์เหมือนกันนั่นเราเนี่ยไปไปไปนี่ครับผมโอ้โหเขาก็วิ่งไปหาของเห็นปะแต่ว่า บางทีเขาก็ทำท่าทางเหมือนกับไปยืนบื้อๆนะครับผม น่ากำลังจะหาอะไรอยู่หาแมลงหรือไหนขอดูสิ ยังไม่มีอะไรเข้าตัวนะครับผมเขาอาจจะกำลังคิดอยู่ว่าฉันจะไปหาอะไรดีเพราะว่าสั่งไว้เยอะมากครับผม เนี่ยดูดิครับผม ไหนว่าเดี๋ยวกันนะเอาคำสั่งตรงนี้ดูดิสั่งให้ทำงานเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นการเก็บไม้นะครับผม แล้วก็เก็บ clay นะครับผมเห็นปะนี่เราสามารถสั่งได้เลยนี่เก็บ thatch นะครับผมแล้วก็เก็บในส่วนของเถาวัลย์นะฮะโอ้โหเป็นพันนะครับผมบอกไว้เลย <laughs> ถึงกับงงฮะมาในขณะที่ว่างๆนี่ก็ไปช่วยเขาเก็บดินเหนียวกันดีกว่าเพราะว่าผมจะเอามาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผานะครับผมเพราะว่าตอนนี้บ้านเราต้องการจานข้าวเยอะมากๆเลยครับผมเพราะว่ามีคนมาอยู่บ้านนะครับผมก็ต้องแบบหุงหาอาหารให้กินนะให้ตายเถอะอชวะแป๊บนี่ มาปึ๊บแหมแล้วก็กินเนื้อธรรมดาไม่ได้ด้วยนะเกมนี้แหมกินแล้วแบบสุขภาพเสียให้ตายเถอะเนื้อย่างกินไม่ได้ไม่ทำเป็นแหมสนิมสร้อยครับผมให้ตายเถอะต้องใส่ถ้วยครับผมต้องต้มอย่างดีอะไรประมาณนี้นะโอ้เรื่องมากจริงๆเลยคนบ้านเราเนี่ย มาว่าแล้วก็เอาดินเหนียวนะครับผมมาปั้นเป็นเครื่องปั้นดินเผาก่อนอื่นก็ปั้นเป็นถ้วยแบบนี้ก่อนเลยจัดมาก่อนจึ๊บจึ๊บจึ๊บอันนี้ปั้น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 แล้วก็ทำเป็นถ้วยนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ เรียบร้อยแล้วก็เอาไอ้นี่นะครับผมมาทำเป็นถ้วยอีกทีนึงเอ๊ะเราจะทำเป็นแก้วน้ำดีวะ แก้วน้ำนี่ก็สำคัญนะเว้ยเอาไว้แบบทำเป็นพวกแบบน้ำดื่มอะออเรนจ์จุยอะไรประมาณนี้นะครับผม ปั๊บนี่ปั้นถ้วยมาเยอะๆเลยได้ถ้วยมาแล้วก็ ปุ๊บอันนี้ก็ใส่เข้าไปเอาถ้วยมาเอาถ้วยไปทำกับข้าวก่อนครับผมตอนนี้เรายังมีเมนูไม่เยอะนะครับผมมีแค่ ปุ๊บนี่ฮะซุปเนื้อส่วนมากก็เป็นเนื้ออาคิบาร่าด้วยนะครับผมคือเนื้อเรามีเยอะมากดูเด็ดตรงเนี้ยโอ้โหแล้วก็บางทีก็มีมันฝรั่งนะครับผมหลงมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะอ้าวอันนี้ก็ทำไมไม่ทำต่อล่ะจ๊ะอ๋อน้ำหมดครับผมนี่ต้องเติมน้ำก่อนมันขึ้นสีแดงแล้วฮะโอเคครับผมเวลาทำอาหารต้องใช้น้ำด้วยนะ แล้วก็เอาหัวจุ่มน้ำแบบนี้นะครับผมแล้วก็กด E กด E ปึ๊บปึ๊บโอเคครับผมขึ้นสีขาวแล้วนี่น้ำเต็มกระติกแล้วฮะเฮ้ยผมว่าผมอาจจะต้อง craft กระติกน้ำมาแบบเยอะๆว่ะแล้วก็เอาใส่น้ำไว้นะฮะ เวลาใช้จะได้แบบใช้แบบสะดวกสะดวกโอเคแล้วก็ทำได้ต่อฮะนี่craft มาเลยครับผมซุปเนื้ออาคิบาร่านะครับผมเฮ้ยคนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่เขาเรียกว่าคาปิบาร่าครับผมอันนั้นก็เข้าใจนะแต่ว่ามันเรียกคาปิบาร่าคาปิบาร่าบ่อยๆนี่มันแบบมันติดอยู่ตรงปากนะครับผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับผม <laughs> มาเรียกแล้วมันลิ้นพันกันนะโอเคครับผมมาเดี๋ยวผมจะ craft กระติกน้ำนะครับผมเพิ่มสักเอาแบบเยอะๆไปเลยฮะนี่จัดไปเลยเอากระติกน้ำมาแบบรัวๆแล้วเราก็จะไปตักน้ำนะครับผมไม่มั่นใจว่าถ้าเราทำอาหารเอาไว้ในกล่องเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำเอาไว้ในกล่องครับผมคนในบ้านของเรานะครับผมมันจะหยิบไปกินเองหรือเปล่าครับผมหรือว่าเราต้องป้อนให้เขากินตลอดเวลานะครับผมถ้าป้อนตลอดเวลานี่ก็ไม่ไหวนะโอเคครับผมนี่ได้กระติกน้ำมาเพียบเลย แล้วก็ไปตักน้ำกด E แบบรัวๆจุ๊บๆโอเคครับผมน้ำเต็มกระติกตักอย่างเร็วแม่ให้ตรงนี้โคตรดีเลยว่ะมีเนื้อให้กินตลอดแล้วก็เอากระติกน้ำนะครับผมใส่ไว้ในหม้อแบบนี้โอเค จะได้ทำอาหารแบบสะดวกสะดวกนะครับผมเยี่ยมไปเลย ก่อนอื่นนะครับผมกดไปที่เทคโนโลยีนะครับผมใน part นี้เรามีภารกิจนะฮะเดี๋ยวเราจะ craft ของกระดูกแล้วนะนี่ก่อนอื่นต้อง up ตรงนี้ก่อนใช่ไหม จัดไปครับผมอันนี้คืออุปกรณ์กระดูกนะฮะ pickaxe กระดูกแล้วก็เอามีดกันดีกว่าไหมมีดหั่นเนื้อกระดูกครับผมเพราะว่าเราใช้บ่อยมากเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอาวุธเด้ว้าวอาวุธกระดูกครับผมอันนี้เขาบอกว่าเราต้องใช้ในส่วนของ Weapon Crafting Bench นะครับผมคล้ายๆกับจะเป็นโต๊ะ craft ของอะโต๊ะ craft อาวุธนะครับผมนี่ว่าแล้วก็อัพตรงนี้ก่อนเลยโต๊ะ craft อาวุธต้องมาแล้วครับผมแล้วก็อาวุธที่เราต้องการนะครับผมนั่นก็คือ ดาบใหญ่ครับผมเฮ้ยผมว่าผมจะหันมาใช้ดาบคู่ว่ะ จะลองดูนะครับผมดาบคู่ดาบใหญ่อันนี้ก็น่าสนใจนะฮะดาบคู่กระดูกอัพมาก่อนแล้วก็อัพดาบใหญ่กระดูกครับผมเดี๋ยวกันนะเนี่ยพอดีก่อนหน้านี้นะครับผมไป craft ไอ้นี่มาครับผมดาบคู่หินครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากๆนะคือมันเร็วอ่ะเนี่ย ปึ๊บดาบคู่หินเคยดูนะฮะได้ของม่วงด้วยนะทำเล่นไปโชเชะปั๊บปั๊บเห็นปะมันค่อนข้างที่จะเร็วนะแต่ว่าไม่มั่นใจว่า damage มันจะสู้ดาบใหญ่ได้หรือเปล่านะ ผมก็เลยแบบเฮ้ยฉันจะไปทางไหนดีวะเนี่ยชีวิตดูเด็โอ้โหมันเฟี้ยวฟ้าวมากเลยแล้วแบบวิ่งโคตรเท่ครับผมอย่างกับโนรุโตะอะฮะเพราะฉะนั้นเอาดาบใหญ่อีกอันนึงแล้วกันครับผม สรุปผมจะมาทางนี้นะครับผมดาบใหญ่และดาบเล็กนะครับผมเล็กสั้นขยันซอยและหนักหน่วงโอ้โหเป็นไงล่ะแม่เฮ้ยเนี่ยดูสิครับผม NPC เราอะเห็นไหมที่เราจับมาเขาทำงานได้จริงนะเว้ยเนี่ยช่วยตัดไม้เก็บยงเก็บหญ้าครับผมเรียกได้ว่า ขยันขันแข็งก็โคตรครับผมขยันกว่าเราเลยแล้วครับผมเราวิ่งไปวิ่งมาเหมือนนารูโตะ <laughs> งานการไม่ทำให้ตายเถอะบอกเลยว่าเกมนี้นะครับผมถ้าตัวเต็มออกมาแล้วก็จัดแน่นอนครับผมก่อนอื่นเก็บเห็ดก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็ปั๊บเล่นไปก่อนนะครับผมจนกว่าเขาจะไม่เราเล่นนะครับผมในเวอร์ชัน demo นี้นะ โอเค ส่วนคลิป demo ผมก็จะจัดเป็น part ๆไปก่อนนะครับผม part 1 part 2 part 3นะครับผมถ้าตัวเต็มออกมาปุ๊บ ก็จัด part 4 part 5 part 6ต่อกันไปเลยครับผมจะได้แบบไม่ต้องมาแบบ part 1 demo part 2 demo part 3 demo อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคนี่เก็บเนื้ออาคิบาร่าน้อยก่อนโอเค ปุ๊บก็ถือว่าเล่นกันแบบต่อเนื่องนะฮะอัจฉริยะแป๊บ แล้วก็นี่วางในส่วนของโต๊ะทำเครื่องมืออุปกรณ์นะครับผมอันนี้ก็จะไว้ทำพวกขวานพวกค้อนอะไรต่างๆนะครับผมที่ใช้สำหรับในการทำงานในบ้านนะฮะ เอาวางไว้มุมนี้แล้วกัน ปึ๊บ โอเค เล็งให้ดีนี่ เป็นไงล่ะเจ๋งไปเลยนี่ครับผมขวานกระดูกไอ้นี่ pickaxe กระดูกครับผมนี่มีดกระดูกเฮ้ยอันนี้ต้องเอาก่อนครับผมเอาไว้สับเนื้อได้นะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะทำอาวุธกระดูกได้นะครับผมเพราะว่าเราต้องทำโต๊ะ weapon นะครับผมมันถึงจะทำอาวุธกระดูกได้นะ มาแล้วก็เข้าไปที่เทคโนโลยีนะครับผมไปที่อุปกรณ์กระดูกเราจะอัพในส่วนของ มีดกระดูกก่อนแล้วกันอันนี้อ่ะปั๊บผมต้องการอันนี้ไว้สับเนื้ออากิบาร่านะครับผมปั๊บนี่โอเคจัดมา ปึ๊บ มีดกระดูก มาแล้วจ้านี่ครับเอามาใช้ก่อนครับผมอย่างแรกเลย ปึ๊บ นี่ปึ๊บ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 มาแล้วฮะ ได้แล้วแป๊บเดียวอุ้ยได้ของเขียวด้วยนี่จัดมา ปึ๊บเอาไว้สับเนื้อได้แล้วก็เอามาติดตั้งแทนอันเก่าเป็นไงล่ะครับมีดกระดูกของเรา ฮะ ไหนไหนไหนปึ๊บอันเก่าก็เอาเก็บเข้าหีบไปก่อนนะฮะ ปึ๊บ เข้าหีบไปเลยโอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผมเวลา 9 นาฬิกานะฮะได้เวลาออกล่าธาตุใหม่ฮะ ไปดีกว่านี่เราต้องการธาตุใหม่ๆนะครับผมเอามาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งนะครับผมจะได้แบบมาช่วยงานในบ้านเราได้นะที่เดิมก็ผมที่เดิมเลยตรงนี้เลยฮะ ปั๊บไปเลยนี่ อ้อมแม่น้ำตรงนี้ไปเว้ยปึ๊บปึ๊บอะไรอะไรช่วยแป๊บเฮ้ยตรงนี้มีดินเหนียวเพียบเลย ไปเลยไปเลยเจ้าต้องการธาตุใหม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนเบนดงเบนเดดเตรียมให้พร้อมครับผมมันต้องมีเจ็บตัวอย่างแน่นอนไม่ต้องกลัว มาแล้วเดี๋ยวดูซิว่าอยู่กันกี่คนเฮ้ยเห็นแล้วครับผมคนหนึ่ง เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ โอ้โออุ๊ย อุ๊ยถือธนูด้วยไอ้พวกธนูนี่อันตรายครับผมมันชอบหลอยเรานะฮะเฮ้ยแล้วฝั่งนู้นก็มีคนหนึ่ง เฮ้ยมันมองเราเว้ยมันมองเราเฮ้ยหลบหลังต้นไม้ก่อนหลบหลังต้นไม้ก่อน โอเคเราต้องรอจังหวะที่มันหันกลับไปก่อนนะครับผมแล้วค่อย ประมาณนี้แหละ เฮ้ยหูไวตาไวนี่ไหนจ้วงซะ นี่ไหนฟันมาเดมาเดเฮ้ยไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้รูปรอไอ้รูปรอ ตายก่อนเลยมึงอ่ะมันไส้ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะมันลุมมันเห็นแล้วครับผม จิ๊บจิ๊บจิ๊บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยไอ้นี่ มาสิ โอ้โห อุ้ยอุ้ยลุมโอ้ยแค่ มันจิ้มแล้วถีบโอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมว่า ดาบใหญ่ดีกว่ามั้ยแบบนี้ เออว่ะ มันเร็วอ่ะมันเร็วแต่มันจิ้มตื้อจิ้มตื้ออะครับมันต้องเจอแบบนี้ ถึงคาด ถึงคาดบอกเลย โอ้ย บอกเลยว่าถึงคาด มาเด้ รอ stamina ก่อนครับผม ถึงคาด มา จ้วงเรียบร้อยฮะ นี่แหละครับ โอเค นี่ <laughs> ยังติดลมยังติดลมให้ตายเถอะ โอเคโอ้ยรักษาแผลก่อน ดาบเล็กมันก็เร็วดีนะครับผมแต่ว่ามันเฮ้ยมันต้องใช้คู่กันไปนะแล้วแต่สถานการณ์ อ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยมาละไอ้นี่มาละไอ้นี่มาละแป๊บนึง ไอ้นี่เราต้องระวังนะครับผมต้องใช้ดาบเล็กพอไม่งั้นมันตายนะฮะเพราะว่าเราจะจับมัน เดี๋ยวขอเก็บตะกร้าไอ้นี่ก่อนปึ๊บนี่อุ้ยมีฟักทองด้วย ให้ตายเถอะเฮ้ยไอ้พวกนี้ อยู่ในป่าในดงมีฟักทองเชื่อมกินด้วยหรือ อะไรยิงธนูเหรอไอ้หน้ารอไอ้หน้ารอ นี่ที่จริงแบบเราจะไม่รับคนหล่อเข้าหมู่บ้านนะครับผมเฮ้ยอย่ามาจะมาแย่งหญิงจากเราเฮ้ย <laughs> อ่ะนี่แน่ โอเค มาเด้อย่าให้ถึงตายอย่าให้ถึงตายอย่าให้ถึงตาย นี่โอเค80แล้วไปเลยดีกว่าไหม หลบหลังหินจุ๊บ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 อันแน่พลาดแล้วมึงนี่อโชอเชอย่าให้ตายอย่าให้ตาย ไหนล่ะไหนล่ะปุ๊บ ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ <laughs> เรียบร้อยครับผมเพียงแค่สบตาก็สลบสลายมา ก่อนอื่นยึดทรัพย์สินก่อนครับผมไม่ได้ไม่ได้ อาชัวแป๊บแป๊บ อุ้ยของดีด้วยเนี่ยเฮ้ยเราเอาของมันมาใส่ในตัวเราก็ได้นี่หว่าใช่ไหมของดีๆของมันอ่ะ อันนี้เก็บมาก่อน แล้วก็แบกกลับบ้านสิครับรออะไรอยู่โอ้โหแต่ว่าหน้าตามันหล่อว่ะ เฮ้ย เรากลับบ้านแบบนี้มันจะเป็นของข้างแค่นะเว้ยเฮ้ย อันนี้มีกล่องอยู่ เปิดกล่องได้ไหม เฮ้ยเปิดไม่ได้ต้องวางก่อนเฮ้ยอย่าวางคนหล่อก่อนอ่ะปั๊บ อ่ะ ปึ๊บกด R ครับผมวางก่อนแล้วก็เปิดกล่องมาไอ้นี่เรามาฟาร์มได้ตลอดเลยนะเนี่ย ใช่ไหม นี่ไงแล้วก็ได้พวกหินเขียวอะไรประมาณนี้อ่ะ เนี่ยได้เป็นเดทมาใช้ดูเฮ้ยได้เมล็ดข้าวโพดเอาละครับผมได้เวลาปลูกผัก ก่อนอื่นขอฮิวตัวเองก่อน ปั๊บ นี่แน่ใช่ไหม ไอ้นี่ หน้าตามันแม่มันหล่อเกินหน้าเกินตาเรา ปึ๊บ ไหนดูซิ ปึ๊บปะดูเด็แม่ ผิวขาวเป็นยองใหญ่แกนี่มันเป็นคนป่าคนดอยจริงหรือเปล่าเนี่ยให้ตายเถอะจิตใจชักจะเริ่มบ่นไหวแล้วสิ <laughs> ทุย ไปครับผมเอากลับไปบ้านก่อน นี่ได้คนใหม่เข้าบ้านครับผมจะได้มาช่วยงานแล้วนะ รับมาก่อนอื่นก็มาวางไว้ตรงนี้ก่อนเลยช่วยแป๊บ วางสิ วาง ปึ๊บแล้วก็ป้อนข้าวป้อนน้ำไหนดูซิในตัวมีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ กดไปที่ view item นะครับผมแล้วก็หาอะไรเขากินก่อน เอาเบนเดจไปก่อนครับผมรักษาแผลก่อน แบ่งให้นิดนึงนะ แบบนี้ แบ่งไปให้นิดนึงแล้วก็เอาจานข้าวแบ่งไป ปึ๊บ กด S เนี่ยผมระเบื่อมากเลยครับผมมันเมนูแม่งเยอะเหลือเกินอ่ะ ปึ๊บแล้วก็ ป้อนข้าวไปก่อน1จานแบนเดดไปก่อน1อัน แล้วก็มีน้ำไหมมีน้ำไหมเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปหาน้ำให้เขาด้วยนะเนี่ย เอาใส่ไว้ในตัวนะครับผมเดี๋ยวไม่ก็กินเองแหละโอเคครับผมทีนี้ก็รอเวลาให้เขาฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ คนนี้ก็เอาเสื้อมาเปลี่ยนให้เขาหน่อยเราได้เสื้อดีๆมาก็มาเปลี่ยนให้เขานะครับผมอันนี้ ไหนไหนไหนนี่เอาเสื้อเขียวไปโอเค ใกล้จะพังนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซ่อมทีหลังอันนี้เอาไป สีเขียวโอ้โหอันนี้มันดีกว่าเยอะครับผม ไอ้สีเทาๆคือมันเป็นเสื้อธรรมดาไงใส่สีเขียวไปดีละอันนี้ปึ๊บ กับอันนี้เหรออันไหนดีกว่ากัน สีน้ำเงินดีกว่าครับผมอันนี้ใส่รองเท้า ไปครับนี่ใส่แหวนใส่เครื่องประดับเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะครับผมของฟรีทั้งนั้นครับผมไปโด้เขามาเฮ้ยจงสำนึกใส่กระหัวแกไว้คือความเมตตาสูงสุดจากฉัน สิ่งที่เหลือก็เอาใส่หีบเก็บเอาไว้นะฮะ เฮ้ยคนในบ้านเยอะขึ้นนะครับผมก็ต้องมานั่งทำอาหารให้กินกันอีกดูเลยให้ตายเถอะนี่เราจะไปจับมันมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ปุ๊บนี่ฮะอาหารหลายสูตรหลายรูปแบบหลายสไตล์มีทั้งซุปเห็ดซุปมันฝรั่งนะครับผมแล้วก็ซุปเนื้อนะฮะ นี่ทำไปทำไป จึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่โอเค ถ้าเราไว้ในหม้อนี่มันจะมากินเองป่าวะหรือว่าต้องไปใส่ที่ตัว มาตกกลางคืนก็ไปจับหิ่งห้อยกันดีกว่า จับมาเยอะนะครับผมหิ่งห้อยนี่ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับผมเอามาแทนโคมไฟได้เลยนะ เวลากลางคืนนะครับผมเดินเข้าป่าจะได้แบบงูไม่ฉก <laughs> ครับนี่เอามาเยอะๆจึ๊บจึ๊บนี่โอ้โหเค ทำไมมันเยอะจังเลยว่าหิ่งห้อยเนี่ย ปุ๊บนี่จับมา จึ๊บ จับไปมั่วๆนะครับผมนี่แหละ นี่จึ๊บจึ๊บเดี๋ยวมันก็โดนสักตัว คือมันเยอะมาก จึ๊บจึ๊บโอเค <laughs> อ่ะแม่นี่นะเฮ้ยมันมีกิจกรรมให้ทำเยอะจังเว้ย โอเคพอละกลับบ้านดีกว่าครับผม โอ้ดิ่งห้อยมาเพียบเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยอากิบาร่า ผมพร้อมแล้วครับลูกพี่ผมพร้อมที่จะขึ้นเขียงแล้วได้เลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอเก็บหิ่งห้อยก่อนแม่รู้เวลาจริงๆครับผมพอถึงเวลาก็มายืนให้แหมให้เราชำแหละเลยฮะพร้อมแล้วหรือยังจิ๊บจิ๊บจิ้มจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่ครับผมขึ้นเขียงไอ้ตัวนี้ด้วย ไอ้ตัวนี้มันวิ่งหนีให้ตายเถอะ <laughs> ไม่เป็นไร นี่เอามีดสับสับสับ แล้วก็ครับในส่วนของนี่ครับผมกับดักปลาทีนี้เราก็จะได้กินปลาแล้วก็ผมเอ้ยจะได้ฉลาดฉลาดกันทั้งหมู่บ้านนะ มาจัดมา1อันครับผม นี่แล้วก็เอาไปวางไว้ตรงไหนวะแถวนี้ใช่ไหม อันนี้คือกับดักปลานะฮะเอาวางไว้ข้างบ้านดีกว่าตรงนี้เลย ตรงนี้ครับผมแล้วก็มันใช้ยังไงวะเนี่ยหรือว่าต้องรอให้ปลามันเดินเข้ามาครับผม เนี่ยครับผมมันจะมีช่องอยู่นิดนึงนะโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขียวๆอ๋อแล้วก็ไปที่ view item ป่ะอ๋อนี่ไงอ๋อนี่คือเราต้องรอให้ปลามาติดใช่ไหมหรือว่าเราต้องใส่อาหารไปด้วยครับผม ต้องใส่อาหารล่อปลาด้วยป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันแต่ว่าผมคิดว่าเราน่าจะต้อง craft เป็นพวกอาหารสัตว์นะครับผมแล้วก็เอามาใส่ฮะเพราะว่าในตัวเกมมันจะมีการเลี้ยงสัตว์ด้วยไงมันจะมีการ craft อาหารสัตว์ต่างๆนะครับผมไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยๆเล่นกันไปนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูอีกทีนึงแล้วกันตอนนี้เราจะ craft หนังนี่นะครับผม ขอแบบเยอะเลย ปึ๊บปึ๊บ craft มา craft มา craft มานี่จัดมา เฮ้ยนี่น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยไหนดูซิโอเคครับผมแต้ม500ละ เราสามารถที่จะใช้งานเขาเป็นทาสได้แล้วครับผมโอเคเรียบร้อยนี่ตื่นขึ้นมาละ ว่าแล้วก็สั่งงานเลยดีกว่าไหม ปึ๊บอ่ะนี่เอามีดาบให้เอาโล่คืนมา เอาอุปกรณ์ทำงานไปก่อนเลยครับผมอันนี้เป็นที่ไดย่านะฮะ แล้วก็ขวาน pickaxe ครับมาถึงก็ใช้งานเลย เอามานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้ตายห่ากำลังสั่งงานอยู่ ปุ๊บนี่กดให้เขากินข้าวกินน้ำก่อนนะฮะ โอเคนี่เราต้องป้อนให้เขาจริงๆเหรอวะเนี่ยให้ตายเถอะมันกินเองไม่เป็นเหรอ <laughs> โอเคมาปุ๊บสั่งงานก่อนนะครับผมกดตัว E ค้างไว้เดี๋ยวก่อนนะ อะไร อะไรเฮ้ยแล้วอีกคนนึงไปไหนอะ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมคงอยู่ในป่าแหละ ปุ๊บกดให้เขาทำงานนี่เราเอาคำสั่งได้นะครับผมให้เขาไปฟาร์มทรัพยากรนะฮะอันไหนวะอันนี้ปะปุ๊บแล้วก็ bonfire นี่คือจุดศูนย์กลางของการทำงานนะครับผมอยากจะให้เขาไปหาปลาครับผมดูซิว่าจะหาได้หรือเปล่า ไหนดูดิมีปลามะมีปลามะ มีปลามะ เฮ้ยเอา thatch ดิปะเฮ้ยเถาวัลย์ก็สำคัญนะเว้ยเอามาทำเป็นเชือก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหแล้วแบบคำสั่งแม่งโคตรเยอะอะฮะเล่นเอาตาลาย โอ้ potato ไปหามันฝรั่ง เฮ้ยได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยนี่ไง fish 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 เราไปหาปลาดูดิหาได้ปะ นี่ หาปลามาแล้วก็ กี่ตัว กำหนด100ตัว <laughs> โคตรโหดแล้วกด E ใช่ไหมอันนี้ครับผม อันนี้คือหน้าที่แรกของแกผมไม่รู้นะครับผมว่าเขาจะหาได้หรือเปล่าแต่ว่าเราก็สั่งไปก่อนฮะอีกอันนึงก็ เอางานง่ายๆก่อนแล้วกันนะ จุดศูนย์กลางอยู่ที่ bonfire เราให้เขาไปหา stone ดีไหม stone แล้วกัน เอามา500โอ้โหโอเคงานหนักนะเนี่ยเอาแค่นี้พอโอเค ไหนดูซิทำงานกันหรือเปล่า มีใครอู้ไหม เหมือนจะยืนทื่อๆนั่นในเราอ่ะ อุ้ยก็ทำงานอยู่นะหาก้อนหินครับผมนี่ไงก้อนหินอุ้ยหาได้เยอะนะแต่ว่าปลาไม่มีว่ะ เหมือนกับว่าปลานี่น่าจะหายากกว่าหรือว่าเราต้องมีอุปกรณ์วะอาจจะต้องคราฟหอกหรือเปล่า ไว้ทิ่มปลาเนี่ยโอ้โหแต่ว่า แม่นางคนนี้ขยันขันแข็งจริงๆโอเคปล่อยให้เขาทำงานไปนะครับผมตอนนี้ผมต้องการแผ่นไม้เยอะมากๆเลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะ craft ในส่วนของโต๊ะ weapon นะครับผมเอาไว้ทำอาวุธกระดูกนะฮะเพราะใน part หน้านะครับผมเรามีแผนการที่จะไปบุกค่ายโจรกันนะครับผม ไหนดูซิโต๊ะ weapon นี่ไง weapon ขาดอะไรเนี่ยขาดเชือกหนังครับผมเชือกหนังเชือกหนังเชือกหนังอันนี้โอ้โหมีอยู่5เองว่ะต้อง craft แบบรัวๆเลยเชือกหนังอันนี้ต้องใช้ในส่วนของแผ่นหนังนะครับผมเอามาทำเป็นเชือกหนังโอเคโอเคแผ่นหนังเหรอ นี่ได้มาแล้วครับผมโต๊ะ weapon นะฮะปุ๊บไหนดูซิอาวุธกระดูกมาแล้วก่อนอื่น craft ดาบคู่กระดูกกันเลยครับผมขาดกระดูกแล้วก็แผ่นหนัง2นะครับผมโอ้โหกระดูกบ้านเราเยอะมากครับผมมีเป็นร้อยเขาบอก เราจะเน้นดาบคู่กับดาบใหญ่นะฮะว่าแล้วก็จัดไปเลยครับผมดาบเล็กเอาไว้โซยิกนะครับผมดาบใหญ่เอาไว้ฟาดฟันอย่างรุนแรงนะฮะนี่จัดมาเลยครับผมดาบเล็กกระดูกมาแล้วครับผม เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลยครับผมถ้าเรามีดาบกระดูกนี่เราจะไร้เทียมทานขนาดไหนเนี่ยเอ้ยใช่ไหมขนาดดาบหินนี่ก็โอ้โห เกือบตายนะครับผม ปุ๊บอุ้ยได้ของเขียวด้วยเฮ้ยเดี๋ยวเรามาลุ้นดาบใหญ่เด้ ดาบใหญ่จะได้ของอะไรครับผม แม่อย่ากระสุ่มชะกระปองเขียวหรือม่วงเขียวหรือม่วงหรือของทอง โอ้โห excellent ครับผมได้ของม่วงปาดเวลา craft ของนี่มีการสุ่มด้วยนะ เฮ้ยแต่ว่าดาบคู่อันเก่าแล้วที่เป็นหินนะครับผม damage อยู่ที่23แล้วดาบคู่ใหม่ที่เป็นสีเขียวของเราอะอยู่ไหนวะ อันนี้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ดาบใหญ่ ปึ๊บเฮ้ยอันนี้เจ๋งกว่าอยู่แล้วปั๊บ อันนี้ ปึ๊บดาบคู่23อันนี้อุ้ย31เจ๋งกว่าครับผมดาบกระดูกมันก็ต้องเจ๋งกว่าดาบหินอยู่แล้ว ถึงดาบหินมันจะเป็นสีม่วงก็เหอะ นี่ฮะอย่างเฟี้ยวอ่ะ <laughs> เรามีอาวุธที่ดีแล้วครับผมต่อไปก็ต้องมีเสื้อเกราะที่ดีด้วยอันนี้คือโต๊ะทำเสื้อเกราะครับผม เสื้อเกราะกระดูกทำได้ยังวะน่าจะยังไม่ได้วะ ได้แค่เสื้อเกราะหนังครับผมอุ้ยต่อไปก็เป็นพวกบรอนซ์เลยนะครับผมแล้วก็แบบเป็น iron เป็นโลหะเลยอ่ะ อันนี้น่าจะต้องเล่นอีกนานครับผมแต่ผมคิดว่าในเวอร์ชัน demo นี้นะครับผมไม่น่าจะเล่นถึงได้อย่างแน่นอนครับผม <laughs> ไม่งั้นก็เหมือนเกมเต็มแล้วล่ะฮะต่อไปครับผมเดี๋ยวผมต้อง craft เป็น ชุดเกราะหนังแล้วกันอันนี้ครับผม นี่เราต้อง up ในส่วนนี้เลย อันนี้คือเสื้อเกราะหนังแล้วก็ปึ๊บปึ๊บไหนดูซิ อันนี้ มัน craft จากหนังแล้วก็เป็นบรอนซ์เลยนะครับผมมันไม่มีกระดูกอะฮะ อันนี้เป็นเครื่องประดับเครื่องประดับนี่ทำจากอะไรฮะเดี๋ยวผมขอดูนะ ทำจากกระดูกเฮ้ยอันนี้เราทำได้เลยฮะว่าแล้วก็จัดไปเลยดีกว่านี่ครับผมเครื่องประดับกระดูกเฮ้ยแล้วมันก็มีอานสัตว์ด้วยนะครับผมเนี่ยเราสามารถที่จะจับสัตว์มาขี่ได้ด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะอันนี้ไงครับได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอากระดูกมาแล้วก็ หินเขียวนะครับผม หินคาไรนะครับผมหินคาไรเราก็มีเยอะ ปั๊บอันนี้ต้องใช้หนังครับผมใช้หนังแล้วก็ใช้ผ้าลินิน ใช้ คล้ายๆกับลวดสลิงนะครับผม โอ้สบายครับผม นี่ครับได้เลยฮะทั้งเซตอ่ะป่ะไปเอาของกันนะครับผม ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพี่เอาของมาจากไหนเยอะแยะครับผมก็ ผมอยากจะบอกว่า <laughs> ตอนเล่นนะครับผม3ชั่วโมงแต่มาตัดเหลืออยู่แค่30นาทีครับผม <laughs> ให้ตายเถอะนี่ไงลวดสลิงครับมาเลยแบบเยอะๆอ่ะชวบ ไม่งั้นนะครับผมส่วนมากในคลิปนะครับผมจะเป็นการฟาร์มและการฟาร์มและการฟาร์มตัดต้นไม้และตัดหินตัดหินแล้วก็ล่าสัตว์ไปเรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นอะไรที่น่าเบื่อมาก มันต้องตัดให้มันแบบ กระชับกระชับนะนี่มาครับมาครับมา เรียบร้อยมาครับผมนี่แล้วก็ก่อนอื่น ทำเครื่องประดับก่อนเลยครับผมเครื่องประดับสำคัญมากอันนั้นแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกนะครับผมว่าจะเป็นของอะไร ตึบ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 สร้อยสีเขียว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่สร้อยเขียว ไอ้แหวนแม่งธรรมดาเฮ้ย craft อีกวง craft อีกวงไม่ยอมไม่ยอมครับผมมันจะเป็นการสุ่มไว้เวลา craft เฮ้ยสีเขียวก็สีเขียวให้ตายเถอะ มาแล้วก็ เอามาใส่ก่อน ไหนดูซิ ปึ๊บเฮ้ยของใหม่ก็ต้องดีกว่าดิครับผม นี่ของใหม่ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้ว สร้อยเขียวกับแหวนเขียวจัดไป แล้วก็เอาแหวนอันเก่านะครับผมไปให้เพื่อนเราใส่ เฮ้ยนายมีแหวนใส่แล้วหรือยังนี่แล้วก็ให้สร้อยเป็นไงล่ะ ของเหลือ <laughs> โอเคครับผมแล้วก็มาคราฟเสื้อผ้าใส่อันนี้เป็นชุดหนังนะฮะ จัดมาเลยดูซิว่าจะได้อะไรครับผมกงเกงเขียว แล้วก็ปลอกแขนนะครับผมปลอกแขนเป็นสีอะไรวะ สีอะไรวะอุ้ยสีม่วง ที่จริงถ้าเรามีของเยอะๆนะเว้ยเราพยายามคราฟของม่วงก็ได้นะ สุ่มไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจะได้ของม่วงอ่ะแต่นี่มันของเราไม่พอไง <laughs> มันต้องแบบเหลือๆจริงๆอุ้ยได้เสื้อม่วงครับผมก็ถือว่าโอเค มาอาใส่ไปก่อนเลยอ่ะปั๊บปั๊บนี่ เดี๋ยวว่าผมค่อยมาสุ่มเอาแล้วกันนะ <laughs> เพราะว่าแม่งต้องใช้ของเยอะมากๆเลยในการสุ่มของอะฮะ ปุ๊บแล้วก็ นี่ใส่ไปแล้วก็ นี่ถุงมือม่วงอะไรประมาณนี้นะฮะแค่นี้ก็พร้อมรบแล้วบอกไว้เลย แล้วก็เมื่อกี้นะครับผมที่เราไปบุกบ้านคนป่ามานะครับผมได้เมล็ดข้าวโพดมาเว้ยเพราะฉะนั้นมาเริ่มการทำฟาร์มกันได้แล้วครับผมตอนนี้นี่ตอนนี้ผมมีฟาร์มอยู่4อันนะฮะ ไหนลองดูดิ ปั๊บ ไหนโหโคตรใหญ่ <laughs> เราก็ต้องเป็นฟาร์มเล็กๆใหญ่มากเอ้าแล้วมันวางไม่ได้ครับผมมันต้องวางตรงไหนวะ อย่าบอกนะว่าให้เราสร้างพื้นบ้านมาแล้วก็ ชัวร์เลยฮะ ต้องวางบนพื้นบ้านปาโถ ต้องเล็งดีๆฮะ วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันถือว่าเป็นแปลงเกษตรทดลองฮะ โอ <laughs> เค วางไว้ตรงหน้าบ้านแม่งเลย แล้วก็ไหนดูซิมันต้องเซตได้เดกด E ปุ๊บเอานี่ออกก่อนกด E ใช่ไหมอ๋อแล้วก็กำหนดได้ว่าเราจะปลูกอะไรครับผม นี่ไงให้เราติ๊กฮะ ผมว่าผมจะปลูกข้าวโพดครับผมเพราะว่าเมื่อกี้เราได้เมล็ดข้าวโพดมาใช่ไหม แล้วก็ค่อยๆวางทีละต้นนะฮะนี่ไงเฮ้ยมันวางแบบถี่ๆไม่ได้เว้ยมันจะมีระยะของมันอยู่นะ นี่ไง เนี่ยให้เราเมล็ดข้าวโพดนะครับผมวางไว้ในช่องคีย์ลัดนะครับผมแล้วก็กดใช้เลยแล้วก็ ปลูกไว้ก่อนแล้วกันนะผมว่านะ ปึ๊บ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  เลี้ยงให้มันเป็นแถวนิดนึง ตรงนี้แล้วกัน ปลูกไปก่อนปลูกไปก่อน ถือว่าเป็นแปลงทดลองนะฮะ เนี่ย ผมต้องมีงานอีกตั้งหลายอย่างครับผมเดี๋ยวผมจะต้องไปปูพื้นบ้านเพื่อที่จะทำการเกษตรอีกอะโอ้โหต้องสร้างบ้านอีกเยอะเลยอะ ปาด แล้วนี่ก็เป็นเวอร์ชัน demo ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้ถึงเมื่อไหร่นะให้ตายเถอะรู้สึกว่าเขาจะมีระยะเวลาด้วยใช่ไหมมีคอมเมนต์บอกมาว่านะครับผมถ้าเราเล่นถึงเลเวล30เมื่อไหร่ก็คือจบนะครับผมสำหรับเวอร์ชัน demo นะฮะ ไม่เป็นไรก็เรื่อยๆแล้วกันนะ <laughs> ปึ๊บไหน นี่โอเคครับผมเป็น corn seed นะฮะทีนี้เราก็ต้องรอให้พืชของเรามันเติบโตใช่ไหมเนี่ยไม่รู้จะโตเมื่อไหร่นะในระหว่างนี้ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวใน part หน้านะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปบุกหมู่บ้านคนป่ากันดีกว่าครับผมสำหรับใน part นี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้หรือว่าอยากผมเล่นต่อยังไงนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย